แม่กิ่งให้ดูลูกๆค่ะ แม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่นั่นจริงๆเลยนะลูกนะ พวกหนูไม่หนีห่างแม่เลยลูก แม่อาบน้ำแต่งตัวอยู่ในห้อง ก็จะมานั่งนอนเฝ้ารอกันอยู่แบบนี้ค่ะ ไม่มีไปไหนเลยกันจริงๆ มารุมล้อมกันอยู่ตรงเนี้ย ฮะ แต่ละคนดูสิเนี่ย โอ้ ดูสิ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มานอนเฝ้าแม่กันหมดเลย ทำไมไม่ไปเล่นข้างล่างกันนะลูก ฮะ แม่กิ่งอยู่ข้างล่าง พวกเขาก็จะอยู่ข้างล่างค่ะ อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบนตาม เนี่ยค่ะ ก็จะมานอนเอกเขนกเฝ้ารอแม่แบบนี้ อย่างนี้จะไม่ให้แม่หลงรักพวกหนูได้ยังไงลูก ฮะ พวกหนูรักแม่ขนาดนี้จะไม่ให้แม่หลงรักพวกหนูได้ยังไง นี่ค่ะ ทุกรุ่น ทุกรุ่นอยู่กันแบบนี้หมด มาเฝ้ารอแม่หมด มีแต่แม่ทองมาคนเดียว กับแม่กำไรทองที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ แม้แต่ตามบันไดก็มี ดูสิเนี่ย สาวน้อยล่ะลูก ฮะ ทองจันทร์ของแม่ล่ะ ทองจันทร์ก็มารอแม่ใช่ไหม ทองจันทร์ก็มารอแม่ใช่ไหมลูก มีขยิบตาด้วย อุ้ย หนูนอนรอแม่ตั้งนานแล้ว แม่ไม่ออกมาสักที เดี๋ยววันนี้พวกหนูอยู่บ้านนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะพาแม่เกียงไปทำบุญนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะพาแม่เกียงไปทำบุญวันเกิดของแม่เกียงนะลูกนะ ทองหยดละลูก ทองหยด ทองหยด น้องไม่ได้หลับนะคะ แต่น้องนอน รอแม่นานไหมลูก หืม ทองหยดรอแม่นานไหม เนี่ยค่ะ พี่ทองแท้ก็เฝ้ารอแม่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละคนลูกแม่ รักมากมายเลยลูก สองพี่น้องเขาค่ะ เล่นกัน พี่ทองแท้กับทองแท่ง พี่ทองแท้แต่งตัวให้น้องเหรอลูก นานแล้วนะที่พี่ทองแท้ไม่ได้แต่งตัวให้น้องเนี่ย นี่ค่ะสองพี่น้อง แม่ไม่ค่อยเห็นพวกหนูแต่งตัวให้กันนะลูก สองหนุ่มของเราเนี่ย นี่ค่ะ ความน่ารักของเด็กๆ มีให้เห็นตลอด บางโมเมนต์แม่กิ่งก็ถ่ายให้ FC ดูไม่ทัน วันนี้พี่ทองก้อนอยู่ในบ้านนะลูกนะ วันนี้ฝนตกทองก้อนเข้ามาเล่นอยู่ในบ้านนะลูกนะ โอ้ยสุดหล่อของแม่เนี่ย ทองก้อนลูก นอนเอกเขนกสบายใจเลยนะเราเนี่ย น้อยของเราทองก้อนค่ะ เด็กๆนอนกันอย่างสบายอกสบายใจ วันนี้อากาศดีค่ะ ทองเพิ่มอย่ากระลอกกระแลกมากนะลูก แยบคนโน้นทีแยบคนนี้ทีค่ะทองเพิ่ม อ้าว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 ไปแกล้งน้องละไปแกล้งน้องละ พี่ทองแท้รักน้องเหรอลูก นอนกอดกอดทองหยอดค่ะ ขยอกกัน หยอกกันความน่ารักของเด็กๆมีมากมายค่ะ หยอกกันเบาๆนะลูกนะ อะ ทองมาทำไมขึ้นมาล่ะลูก ฮะ เดี๋ยวแม่ก็ลงแล้วลูกไม่ต้องขึ้น ปกติทองมาเขาจะไม่ค่อยขึ้นข้างบนเท่าไหร่ค่ะ รักกันรักกันแต่งตัวให้กันลูก บ้านเราเด็กๆตะมุตะมิกันค่ะอยู่กันแบบอบอุ่น อบอุ่นได้ตลอดเวลา